สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ ลีกนะครับเกมในรอบเพลย์ออฟนัดที่2เรอัลมาดริดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเรอัลมาดริดแม้ในเกมนัดแรกที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาจะตกเป็นฝ่ายตามหลัง 2 ครั้ง แต่พวกเขาก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งทำให้เขากลับมาคว้าชัยชนะได้ไปถึง 3-2 และนำความได้เปรียบนี้กลับมายังกรุงมาดริดได้สำเร็จคาดว่าในเกมเลกที่ 2 นี้จะเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความดุเดือดอีกครั้งระหว่าง 2 ทีมที่เคยเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเน้นการเบิกสกอร์ให้เร็วที่สุดเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้ ซึ่งการที่พวกเขาจะบุกหนักเพื่อทำประตูอาจเปิดโอกาสให้เรอัลมาดริดมีพื้นที่ในการทำประตูจากการสวนกลับสำหรับการคาดการณ์ผลการแข่งขันในครั้งนี้ คิดว่าอันเชลอตติและลูกทีมจะสามารถทำได้ดีพอสมควรในการรักษาผลการแข่งขัน และไม่แพ้ไปได้ในเกมนี้ ส่วนคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ระหว่างดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งโดยเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการหลีกเลี่ยงความพลิกล็อกในการแข่งขันเลกที่ 2 ของรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในเกมแรกที่พวกเขาบุกไปเอาชนะได้ถึง 3-0 เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดอร์ทมุนด์แสดงฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่า โดยทำได้ทั้ง 3 ประตูในครึ่งหลังอย่างเต็มรูปแบบภายใต้การทำทีมของกุนซือใหม่ ขณะที่สปอร์ติ้งไม่สามารถสร้างความกดดันให้กับทีมจากบุนเดลิก้าได้จริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะได้ยิงถึง 13 ครั้ง แต่ก็ไม่มีจังหวะที่เป็นอันตรายต่อดอร์ทมุนด์มากนัก ในเกมเลกที่ 2 สปอร์ติ้งไม่สามารถนั่งตั้งรับและหวังผลจากการตามหลังถึง 3 ประตู เพราะพวกเขาจะต้องบุกเพื่อทำประตูให้ได้หลายลูกเพื่อมีโอกาสพลิกกลับมา โดยคาดว่าจะมีช่องว่างให้ดอร์ทมุนด์ทำการสวนกลับและสามารถสร้างโอกาสอีกตามเคย และผลลัพธ์ก็คงเข้าทางเจ้าถิ่นอีกแน่นอนครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับโค้ชเท่งวันนี้ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe โค้ชเท่งวิเคราะห์บอลกันด้วยนะครับ